สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมบาวาที่พาพี่พาน้อง FC ทุกท่าน มาอยู่ที่อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มครับพี่น้อง คลิปนี้ถือว่าภูมิใจนำเสนอครับพี่น้องนะครับ มีทุกรูปแบบให้พี่ให้น้องเขาได้รับชม สำหรับผู้รักในการเลี้ยงงัวนะครับ มื้อนี้มีสามคู่แม่ลูก แล้วก็มีแม่ท้องให้ชมด้วยครับพี่น้องนะครับผม ที่บอกว่าชมเพราะว่าก่อนจะเริ่มถ่ายคลิปนะครับ FC ของฟาร์มเพิ่นก็ตัดสินใจโทรมาโอนมัดจำไว้ครับพี่น้อง แต่ว่าผมเห็นแล้วผมก็เลยว่าอยากเอามาให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง สำหรับผู้มักงัวงามครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ผิดหวังแน่นอน ไผบ่เคยเห็นลูก 520 เกรดเลือดร้อยครับพี่น้อง ผมอยากจูงเลือดร้อยหลายๆตัวมาแข่งกับเล่านี่แหละพี่น้อง ผมว่าหาตัวจับยากแล้วพี่น้อง F2 ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่คอกมาโนดฟาร์มนะครับ อยู่คอกหนองเจ๋งนะครับผม อยู่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวทักทายน้องเจ๋งเพิ่นอีกจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มาโนดฟาร์มนะครับผม กับพิกัดนะครับ อยู่บ้านสาบัวนะครับ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
ถ้ามาบ่ถืกก็จับ GPS มาโนดฟาร์มครับผม
ครับ
เบอร์โทรก็ 0955485871 เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เฟซบุ๊กมาโนดฟาร์มบราห์มันภาษาไทยนะครับ เพื่อนเต็ม ฝากกดติดตามไว้นะครับ งัวมาใหม่หรือว่าเขาออกจะอัปเดตลงให้ตลอด ผู้ใดบ่ทันคลิปนี้ก็สามารถติดตามในเฟซได้นะครับผม
ครับผม
คือจังแม่ใหญ่ๆนะครับ
นี่ครับ
ว่าสิเอามาเปิดโตว่าซั่น
ว่าสิได้ออกสื่อจักหน่อยครับ
แม่นครับ ความเร็วเป็นของปีศาจ
ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้ก่อนครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือน้องเจ๋งคนดาวลงมาฮอดคอก FC เพิ่นกดติดตามไว้ เพิ่นก็ลองโพสต์เฟซเบิ่งครับพี่น้อง ก็จบกันไปเรียบร้อยครับพี่น้อง สวยๆ ใหญ่ๆนะครับผม แม่นี่เป็นบ้านเฮาเอิ้นไทยใหญ่เนาะ
เป็นไทยใหญ่ครับ
ถ้าเป็นหัวโล้นนี่ว่ามันคักแล้วพี่น้องนะครับ
ถ้าหัวโล้นก็บ่แม่นแสนกว่าอยู่ครับ
150 อยู่เนาะ
150 บวกได้ครับ
150 บวก ท้องกับ
31 แยกเพศครับตัวนี้
31 แยกเพศครับพี่น้อง ครับ KF31 แยกเพศนะครับ จักเดือนแล้วครับน้องเจ๋ง
ตัวนี้ 3 เดือนครับในท้องครับ
3 เดือนในท้องครับผม
ครับ
ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องนะครับ อย่าว่าผมบอกโพด ผมมาเห็นที่แรกผมยังว่าป๊าด งัวอย่างมาใหญ่มางามแท้ หนาลึกครับพี่น้องนะครับผม หนาลึกนะครับ สวยอีหลีครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
จบกันไปไต่แสนครับพี่น้อง
ไต่แสนหลายบาทอยู่ครับ
เอานะครับผม
ถ้าใครอยากได้ก็ฝากกดติดตามไว้
แม่นี่ก็ 520 เนาะ
ครับ แม่นี่ก็ 520
แม่นี่ก็ลูกสาว 520 SK 520
ครับ
เอาตัวนี้อาจจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นหัวโล้น
เพราะว่าเป็น F2 หัวโล้นครับ ใหญ่อีหลีกับลูกชายเพิ่นนะครับผม กับลูกชายตัวนี้ติดท้องนะครับผม ได้ลูกชายเนาะ
ครับ ได้ลูกชายครับ
ลูกชายพ่อใดครับ
KF68 ครับผม
ลูก 68 ครับพี่น้อง
ครับ
520 กับลูกชาย 68 เดือนแล้วครับ
ครับ
ลูกชายเพิ่นนี่
ลูกชาย 2 เดือนกว่าครับ
ลูกชาย 2 เดือนกว่าๆนะครับผม เป็นลูกแรกด้วยเนาะ
เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกครับ แม่เพิ่น 150 เท่าไหร่ครับ
157 บวกครับ
157 บวก
คือวัดแล้วแล้วครับผม
เอาลูกชายได้จักเดือนแล้วครับ
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนลูกนะครับผม
KF68 ครับ
ครับพี่น้อง ได้ 2 เดือนพี่น้องเบิ่ง อู้ โพดแล้วนะครับ ราคาหลากหลายไปไหนครับผม
ก็เปิดไว้ 145,000ครับ ขอคนที่มักนำครับ
140,000กับอีก 5,000ผมว่า 140,000ตำแม่นี่ก็คุ้มแล้ว
คือแม่เพิ่น
พี่น้องเอาไปเฮ็ดท้องท้องนานี่ก็คุ้มแล้ว ผมบอกได้ว่าเรื่องลูกชายเนี่ยเป็นของแถมสำหรับผู้ไทยเองนะครับ แต่เห็นตัวจริงแล้วที่กล้าพูดเพราะว่ามันเป็นงัวที่ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง F2 ผมเคยไปเห็นเลือดร้อยบางตัวนี่เอานะครับบ่สู่แม่นี่นะพี่น้อง อันนี้บอกตรงๆกันเลยนะครับสำหรับผู้อยู่ในวงการงัวถึงจะเป็น F2 แต่ว่าเรื่องคุณภาพเนื้อโตของเพิ่นอยากให้พี่น้องเข้ามาเห็น ผู้เบิ่งคลิปแล้วอาจสิว่าอันเว้าย่องกันโพดบ่นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าไผมาเห็นตัวจริงนะครับกันบ้านะครับบาวาที่เว้าโพดนี่นะครับผมให้มาเบิ่งซะก่อนครับพี่น้องมันใหญ่อีหลีนะครับแม่นี่ใหญ่แล้วก็
มักนำจังเอามาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับ
เรื่องเฟรมซะก่อนเนาะผมว่าเป็นงัวที่นะครับสรรพคุณนะครับหรือว่าเรื่องเฟรมเนี่ยพี่น้องเบิ่งอยู่ในกล่องตัดสินเอาครับพี่น้อง
คือลูกมันอย่าไปเบิ่งหรอกครับเบิ่งแม่มันนี่ครับ
นี่ครับใหญ่ๆเลย
เป็นสัตว์แล้วครับรอรอบสองครับ
หลายท่านบอกว่างัวลูกตัวผู้แต่ว่าขันแม่เฟรมขนาดนี้เอาผู้ไปเฮ็ดพอพันธุ์กับคุ้มเด้อพี่น้องแล้วก็เป็นลูกกาเลต KF68 นะครับแม่เป็น SK 520
ครับ
100,000
45,000ครับ
40,000กับอีก5,000เบิ่งพี่น้องเบิ่งเลี่ยมตัวลูกชายเพิ่น
กำลังมาครับ
แล้วครับผมปลายไข่ดำเด้อครับพี่น้องปลายไข่ดำหนาลึกนะครับท้องนาไส้แยกเพศนอก
เตรียมน้ำเชื่อไว้ให้เรียบร้อยครับ
เอาน้ำเชื่อเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเนาะเอาสำหรับผู้สนใจ100,000
45,000ต่อรองได้ครับ
45,000ต่อรองได้ครับพี่น้องเต้าเมียกับคักเดี๋ยวผมให้เบิ้งขอขาเมียพี่น้อง
สุดยอดครับ
เลือดร้อยบางตัวว่าได้ขาแบบนี้ได้อพี่น้องคอแบบนี้หาไม่ได้ครับเบียดขนาดใดจังสิได้ขนาดนี้เป็น F2 พร้อมครับพี่น้องลูกนะครับท้องนาไส้แยกเพศได้ลูกตัวเมีย F3 ครับพี่น้องสุดคุ้มเลยนะครับแต่เมียผมว่าตะกี้250,000
แม่นครับ
ว่าที่ว่าโพดขันมันติดทองนะครับผม250,000ได้แน่นอนนะครับผมขาผู้ใดสนใจโทรเลยครับพี่น้องหายากเลยครับ
หายากครับ
น้องเจ๋งเกรดนี่แล้วมาเปิดในราคานี่ผมบอกเลยว่าของอื่นนี่ไปต่อยากแล้วครับพี่น้องนะครับเจอง่วงงามขนาดนี้เอาใครสนใจก็ทักทายมาได้เบอร์โทรผมขึ้นให้นะครับผมเอานะครับคู่ที่ 2 เป็นแม่ลูกตัวเมีย
ครับ
นะครับหลายท่านว่าเอ้าลูกผูยังบ่ทันได้ปานใดขอลูกตัวเมียเดี๋ยวยับราคาลงไปอีกให้ก็ได้ครับ
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
อินเทคชั่น435ครับ
เป็นลูกสาวอินเทนชั่น435น้ำเชื่อหลอดละ7,000พี่น้อง
ครับ
เพศอินเทนชั่น435ลูกเกตให้ลูกเกตประกวดด้วยครับพี่น้อง
ครับ
435แม่เพิ่นไปสายได้ครับ
แม่เพิ่นเป็น KF31 ครับผม
แม่เป็น KF31 แม่ F2
ครับ
ลูก F3
ลูกเอาไปตรวจ F3 ครับ
อันนี้นัดหมอขุดเขาให้แล้วเนาะ
ครับไอ้ขุดเขาแต่งเล็บให้ฟรีครับ
ขุดเขาแต่งเล็บให้มืออื่นครับหมอมาด้วยครับพี่น้องหลังจากว่าที่ถ่ายคลิปแล้ว
ครับ
ลงคลิปมามืออื่นเนี่ยหมอมานะครับผมแม่กับเป็นสัตว์แล้วเนาะ
แม่เป็นสัตว์หมู่บ้านมือเดี๋ยวมือนี่สีผสมให้ครับผม
ใส่พออะไรครับ
ใส่เตรียมน้ำเชื่อแม็กซิมัม 80/0 ไปครับ
เอานะครับแม็กซิมัมเป็นลูกแม็กซิมัสนะครับผมเป็นลูกแม็กซิมัสโลโจก็ถือว่าที่เด็ดครับพี่น้องพอระดับรีนาวเลยนะครับเบอร์ต้นของโลกก็ถือว่าแม็กซิมัสโลโจก็เคยเป็นเบอร์ต้นอันดับของโลกมาก่อนนะครับเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ ใส่แยกเพศไปให้ครับผม
ลูกแรกคือลูกสองครับ
ลูกแรกครับ
เอาลูกแรกนะครับเอาสิทับแม็กซิมัมแยกเพศให้พร้อมด้วยครับลูกสาวเป็นลูกอินเทนชั่น435
ครับ ครับ
แต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องผมไปเบิ้งเลี่ยมโต
งัวน้อย 3 เดือนกว่าได้ครับนี่
เนี่ยเพิ่ง 3 เดือนกว่าๆนะครับ
ครับผม
เบิ้งครับต้นโตเบิ้งหลังครับพี่น้องแตกมาเนี่ยกินยาดีพร้อมนะครับคู่นี้แม่ลูกเอาสวยสนใจก็ทักทายมาได้เปิดไว้ไล่ไปนะครับมองเปิดไปนี่คู่
เปิดไว้แสนครับอีก 9,000พ่อครับ
แสนกับอีก 9,000ตัวนั้น 140,000ตัวนี้ 190,000 แม่
ครับผม 5,000 ครับ
F2 นะครับลูก F3 ตัวนั้นกับแม่ F2 ลูก F3
ครับ
นะครับขันเป็นตัวเมียได้พี่น้องตัวผู้จดมาได้นะครับ
ครับ
เอานะครับสำหรับผู้สนใจเอางามครับพี่น้องลูก
งามครับ
435กับพ่แพ้คือกันเด้อพี่น้อง
รอความสมบูรณ์ครับ
435พี่น้องเดี๋ยวเป็นลูกผสมปั้นดีๆนะครับเนื้อโตมาดีขนาดนี้
เบิ้ง
เอาไปลงสนามประกวดลองเบิ้งครับพี่น้องลูกผสม
ขาเหยียดโคตรครับ
งัวเพิ่ง2 เดือนเนาะ
แม่นครับ
เพิ่ง2 เดือนแม่เพิ่น140เท่าไหร่ครับ
147ครับ
147ด้วยครับพี่น้อง แม่เป็นลูกสาวของ KF
31 ครับผม
31 เบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่นจักหน่อยนะครับเอาหน้าเขาดีเบิดครบนะครับตำหนิบ่มีจักมอง
แต่งกีบให้ฟรีขุดเขาให้ฟรีแล้วก็ถ้าเอาภายในคลิปนี้เดี๋ยวผสมแม็กซิมัมแยกเพศให้ฟรีครับ
ครับผมเอาอันนี้แบบว่าแพ็กเกจ
ครับ
ครบเซ็ตเลยพี่น้อง
สุดคุณครับ
เอาไปเกี่ยวแต่ยาให้กินอย่างเดียวพี่น้องดูแลให้เบิดผสมให้พร้อม
ครับ ครับ
นะครับไปพร้อมอยู่ว่ามาเป็นสัตว์มือนี้นะครับอยู่ในคอกเพิ่นมันก็สิทับให้เลี่ยมตัวดีพี่น้องเบิ่งการส่งลูกแม่นี่กระดูกดีเด้อพี่น้องเบิ่งสไตล์ 31พี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ดูดีครับ
ในเรื่องของลำโตเลี่ยมโตกระดูกกระเดี่ยวมาดี ชีดก็สวยเบิ่งเล่าชีดพี่น้องนะครับชีดลางงาม
ผมมีหมองตีเลยครับ
เอานะครับสวยๆ100,000กับอีก
แต่สิมี 9,000ครับ
9,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
นะครับเอานะครับสำหรับผู้สนใจ
ครับ
แต่ขันไทยมักแบบซื้อ2ได้3เอาคู่ที่3นี่แหละพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับผมคู่ที่3แม่ท้องใกล้คลอดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
จะเดือนแล้วครับได้ท้องแม่
กำหนดคลอดวันที่ 30มีนาสิ้นเดือนนี้ครับ
30คลอดสิ้นเดือนนี่ครับพี่น้องกับลูกสาว
ครับ เป็นลูกสาว KF31 ครับผม
ลูกสาว KF31 ลูกสาว
F3 นะครับผม
ใหญ่ลูกเป็น F3 เนาะ
ลูก F3 ครับ
F3 ส่งจด F3 นะพี่น้อง
ครับ เอกสารครบเบิดนะครับ
ลูกจะเดือนกว่าครับ
ลูกอายุ14เอ้ย11 เดือนครับ
11 เดือนเนาะครับเนาะแม่คลอดวันที่
ครับ
30 มี31มีนานี่เนาะ
11 30มีนานี่ครับ
30มีนาท้องพอได้อยู่ครับ
ท้องกับเจ้าการเมืองครับผม
ท้องกับการเมืองครับพี่น้องก็เป็นพอพันธุ์นะครับตัวเด็ดตัวชูโล่งของนะครับผมลุงเช่าฟาร์มครับพี่น้องนะครับอู้ใหญ่เลยพี่น้องแม่นี่แม่สูงร้อย
ครับ ครับ ใหญ่ครับ 150ครับผม
แม่150ลูกสาวนี่ก็เกือบ45แล้ว
ครับ ประมาณ140บวกครับ
เป็นลูกเจ้า KF31
ครับ
แม่ท้องการเมืองครับพี่น้องแม่เบิ้งครับ
ครับ
เอาหลายท่านว่ามันให้ลูกแบบใดนี่ใส่31ออกแบบนี้ครับพี่น้อง
ครับ
ใส่การเมืองกับบ่แพ้กันนะการเมืองเรื่องเม็ดสีเรื่องความลึกบ่ได้แพ้31นะพี่น้อง
การเมืองสิได้เม็ดสีเพิ่มขึ้นมาครับกับความหนา
นี่ครับผม การเมืองนี่แดงองค์ตรงเลยพี่น้องนะครับผมการเมืองนะครับของลุงเช่าฟาร์มนะครับหนาลึกคือกัน
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้
นมแม่พี่น้องเริ่มไข่ครับแล้วเบิ้งิ
เร่มไข่แล้วครับ
นี่ครับ
เอาไปกินน่องได้เลยครับ
เบิ้งครับจนเหลี่ยมงงๆพี่น้อง งามครับพี่น้อง
กำหนดคลอดสิ้นเดือนนี้ครับ
เอาฟังราคาซื้อ2ได้3นะครับบัดนี้
สองได้สามเปิดไว้129,000ต่อรองได้ครับ
129,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง
อันนี้ในราคาสองได้สามแล้วก็ F2 F3 นะครับ
แต่แม่ติดทองนี่พี่น้องก็ตีราคาไปแล้ว7กว่าเนาะ
ครับ แม่นครับ
7กว่าถึง8เลยซ้ำนะครับ เอาลูกนี่ก็
เอา ผมมีราคาแยกให้ครับ ตัวละ69,000เลือกเอาเลยครับ
ตัวละ69เนาะ
แม่นครับเลือกเอาเลย
อยากได้ลูกก็69,000อยากได้แม่ก็69,000
ครับ
เอาแบบไหนพี่น้องลูกเป็น F3 เลยเนาะ
ลูก F3 ครับ
ลูก F3 สนใจก็
เอกสารครบนะครับ
ทักมาได้ครับพี่น้องเอกสารครบทักทายมาได้ เอาสามโคมครับพี่น้องวันนี้มีแต่เขาเรียกว่าคู่เทพนะครับผมคู่แรกคู่สองก็ว่าคักคู่นี้นะครับปลายเดือนนี่ก็คลอดแล้วนะครับพี่น้องก็จะได้เป็นงัวเป็น3ตัวนะครับได้คู่นี้ไปหรืองบบ่ถึงกับไล่ละ6กว่าๆเนาะ
ครับ ครับ
ไล่ละ6กว่าๆนะครับหรือมาคู่101,000กับคู่นี้นะครับแสนกับอีก
9,000ครับ
9,000 บาท101,000พี่น้องนะครับเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับผมหรือว่าชอบSK 520
ครับ ถ้าซื้อแล้วจบก็คือตัวนี้ครับ
ครับแต่ว่าคันว่าผู้ไทยมักแบบไหนผมมีน้ำเชื่ออยู่ในมืออยู่แล้วครับพี่น้องผมอยากได้แบบนี้นะครับผมจะไปใส่แยกเพศเอานะครับสวยอีหลี นะครับแต่ว่าลูกมันยังน้อยอยู่คันเอาไปก็คือต้องยกคู่ไปละพี่น้อง
ครับ
นะครับยกคู่
แถมให้ซะครับนี่
นะครับอันนี้ เอาแถมลูกไส้68ให้นะครับผมลูกไส้68เนี่ยเป็นบาวเป็นพอพันธุ์เด้อพี่น้องเพราะว่าแม่เฟรมนี่บวกกับ68พี่น้องว่าผิดหวังนะครับเนี่ยเป็นนุ่มเป็นพอพันธุ์เด่นแน่นอนนะครับสายหา20บวก68สำหรับผู้สนใจนะครับผมกับทักทายน้องเก๋งมาได้นะครับผมเอาย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับผม
ครับ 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 0955485871 ครับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
ครับผม ครับ
กับพี่การ์ดกับจับ GPS มากเลยครับ มาโนดฟาร์มครับผมหอดเลย
เอานะครับผมปักมาได้อยู่ติดอำเภอกำมะลาในตัวอำเภอเลยเนาะ
ครับ กำมะลาไสยครับครับผม
ในตัวอำเภอกำมะลาไสยแหละพี่น้องปักหมุด
ครับ
GPS มาฮอดเลยครับพี่น้อง
ครับ
เสียดายแต่ตัวนี้แล้วนะครับผมสำหรับผู้มักไทยไงบ้าว่าที่มาเห็นแล้วก็อยากให้พี่ให้น้องเข้าได้เบิ่งได้เห็นนํนะครับถึงแม้จะไปเป็นมีเจ้าของแล้วแต่อยากจะเห็นครับสมัยแต่กี้ที่เฮายังบ่ทันได้มีบรามันหัวโล้นงามๆหรือพันธุกรรมเลือดร้อยเข้ามาในบ้านเฮา
ครับ
แต่ก่อนแม่บอกแบบนี้แหละครับทรงลูกโพดแล้วนะครับ
กาทับจังใดถามมากแบบนี้กาฝากกดติดตาม Facebook ไว้ครับแม่นครับ
กดติดตามไว้เนาะครับเนาะ มีมาให้ชมเรื่อยๆครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมจากมาโนดฟาร์มกดติดตามเพจเพิ่นไว้ครับพี่น้องเพิ่นโพสต์อันนี้ก็ติดจองลูกค้าเอาไปก็เพราะว่าเบิ่งจากเพจเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งจากเพจพึ่งโพสต์บาวที่กำลังมาฮอดครับพี่น้องนะครับเลยล่องไทยช่วงเอามาโยงไทยนี่กับลูกค้าโทรมากก็คือเว้ากันบ่หลายข่วงก็ปิดเลยเนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
ปิดเลยเพราะว่าเขามั่นใจในคุณภาพของมาโนดฟาร์มครับน้องเจ๋งคัดมานี่ผมว่าถ้างัวมีตำหนินะครับผมเพิ่นคือจะบอกเขาฟาร์มดอกพี่น้อง
ครับ
นะครับ เพิ่นก็คัดแต่ของดี แต่ไผไปเบิ่งย้อนหลังมาโนดฟาร์มนะครับ เสิร์ชหาได้เลยครับพี่น้อง ได้เห็นแน่นอนงัวเพิ่นแต่ละคลิปแต่ละ EP บ่ผิดหวังนะครับ
เฮาคัดเอามักเจ้าของ คือจั่งไผมักงัว F มักสายพัฒนานี่คัดมาแล้ว F2 F3 ครับ
ครับ
อย่าพึ่งว่าราคาแพง อย่าว่าราคาแสน ให้เฮาเบิ่งคุณภาพ เบิ่งการพัฒนาของเฮาครับ ทั่วเขาสิพัฒนามาได้ปานนี้ไหมครับ
ครับผม
ก็คือว่าล่ะเนาะครับเนาะ งัวมันก็ตามที่พัฒนามา
ครับผม
เนาะครับ
เอานะครับ แต่นับตัวนี้กับผมว่าจูงไปลงสนามยืนเทียมเลือดร้อย ผมก็ว่าบ่แพ้เด้อครับนะครับ 520 นี่บ่นว่าย่องครับพี่น้อง งามอีหลีแม่นี่ งามหม่องใดครับผม เพราะว่ามันเพิ่นสมบูรณ์แบบนะครับ ผมเบิ่งหน้านะครับผม
ครับ
ให้เบิ่งหน้านะครับ หน้าแล้วก็ช่วงไหล่นะครับ ช่วงไหล่ ช่วงกลางโต ช่วงชีดครับ ชีดก็ดี เบิ่งพี่น้อง เบิ่งข้อขาพี่น้องนะครับ ว่ามันปั้นมานะครับ เทิงทู่หน้าทู่หลัง งามครับพี่น้องนะครับ เอาราคานี่เอาแต่แม่ก็คุ้มแล้ว
ครับผม แต่แม่ก็คุ้ม
มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องมาโนดนะครับผม นะครับ มาโนดฟาร์มนะครับ ทีมงานน้องเจ๋งนะครับผมที่ให้โอกาสเฮาเป็นสื่อกลาง ผมก็พอได้มาเบิ่งงัวงามนำครับพี่น้อง ถ่ายงัวงาม เห็นงัวงามเนี่ยก็ม่วนครับพี่น้อง ได้เว้าได้สาธยายสู่พี่สู่น้องฟัง เฮาก็เป็นความรู้นำ ผู้อยากเลี้ยงก็ศึกษาไว้ ผู้งบถึงก็มาแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับพี่น้อง ตั้งคอกตั้งฟาร์มใหม่ก็ถือว่าหาแม่พันธุ์ดีๆก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะน้องเจ๋ง
ครับ เนาะ แม่นครับ
นะครับ อนาคตงัวเฮาตกลูกตกเต้าออกมาก็ได้โตใหญ่ๆงามๆคือของเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งไปแยงเพิ่นแล้วของเพิ่นงามกับของเจ้าของก็งบประมาณถึงก็ลองเก็บไปพัฒนาเบิ่งนะครับ รับรองนะไปได้แน่นอนทุกตัวอยู่นี่ ผมเลยว่าเป็นราคาที่พี่น้องได้ลูกได้เต้าเพิ่นออกมานะครับ บ่มีขาดทุนครับพี่น้อง จังคู่สุดท้ายนะครับ ซื้อสองได้สาม ตกลูกออกมานะครับ เทิงแม่เทิงเอื้อยก็นะครับ แทบจะเป็นกำไรไปแล้วนะครับ ลูกออกมานี่นะครับ ผมก็ได้ตัวเมียงามๆนะครับ เพราะว่าลูกการเมืองนี่ก็สวยน้องเจ๋งเนาะ
สวยครับ
เห็นมาหลายตัวแล้ว
เห็นหลายตัว อยู่นี่ก็เอามาขายหลายตัวอยู่ครับ เพิ่นจะได้เม็ดสีเลือกความหนาความลึกครับผมเม็ดสีนี่แจ่มเลยครับ
ครับผม เอานะครับฝากพี่ฝากน้องไว้สัก
การเมือง
EP ดีก็ขอบคุณน้องเจ๋งครับผมจากลาพี่น้องไปเท่านี้แหละครับผม
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ